นะว่าไอ้กระบะคันเนี้ยมันวิ่งล้ำเส้นทางนี้มาหรือเปล่า ถูกไหมถ้าเขาไม่ล้ำก็แสดงว่าเขาอยู่ในช่องทาง
แต่ว่าการชนนะพี่ไม่ได้เป็นคนชนเขานะคะ
อ้าวฟัง เขาอยู่ในช่องทางเขาหรือเปล่า <coughs> ถ้าเขาไม่ได้ล้ำเส้นนี้มาแสดงว่าเขาอยู่ในช่องทางเขาถูกต้องไหมครับ
ถ้าจะเอามอไซค์ออกเอาออกได้เลยครับหรือว่า
ถูกต้องไหมครับ นี่คือเส้นแบ่งนะครับอันนี้ทางเราอยู่ตรงนี้เราอยู่ซ้ายเขาอยู่ขวา
อือฮึ อือฮึอือฮึ
เส้นนี้คือเส้นแบ่ง ถ้าเขาไม่ได้วิ่งเหยียบเส้นป่าตรงนี้เข้ามาแสดงเขาอยู่ในช่องทางของเขาถูกไหมครับ
เราล้มเองเหรอ
ครับผมผม
ถูกไหมครับ
ล้มเอง
เองครับ
จะเอาออกเลยไหมล่ะ
ถูกไหมครับ
อือฮึ
มันมีค่ารถยกเอกชนที่ยกมาจากที่เกิดเหตุนะ
นี่นะ ดูนะค่อยๆไปนะ
ขอเบอร์โทรติดต่อหน่อย
นะเขาก็อยู่นี่เขาไม่ได้ล้ำเส้นขาวอะไรเส้นป่ามาเลยนะถูกไหม
ตรงนี้ยังไม่ชนนะ
อืม
แค่นี้
อืม
ตรงนี้ยังไม่ชน
เขาไม่
แต่ว่านี่
เขาล้ำเส้นป่านี้มาล้ำตรงไหนครับเส้นป่ามันอยู่ตรงไหนครับ
เขาล้ำเข้ามา อันไหนถอยกลับไปใหม่เนี่ยล้ำเข้ามาป่ะฮะเข้ามาเบียดเข้ามาใช่
เส้นมันอยู่นี่เส้นมันอยู่นี่ครับ
เอาใหม่เลยฮะ แล้วเขาไม่ได้อยู่เลนนี้เต็มเนี่ยเขาอยู่เลน